พี่คะงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
สนุกฮะ
อืม
เกือบหน้าแตกไปรอบหนึ่งแต่ก็โอเค
ทำไมคะเกิดอะไรขึ้นคะ
smoke มันเยอะมากมันมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้เนี้ย
อืม
แบบตอนผมก้าวขึ้นเวทียังมองไม่เห็นเท้าตัวเองเลยก็แบบเฮ้ยไปทางไหนวะ
เออ
<laughs> แล้วก็พอไอ้คิวแรกบนเวทีอ่ะอาจจะเพราะว่าผมเหยียบกับมันสะดุดมันจะล้มอะฮะ
อืม
ก็เกือบก็หัว <laughs> แบบโอ้แม่งหัวใจวายแบบก็ดึงกลับมาได้แล้วก็อ่ะก็
โล่งไหมพี่ผ่านมาแล้ว
<laughs> พาโอ้โหโล่งมาก โอ้
เออสำหรับงานวันนี้ค่ะเปิดตัวรถใหม่
จ้ะ
พี่อนันดาเปิดตัวรสชาติใหม่รสชาติใหม่เออ
ฮะ แล้วแบบเฮ้ยเฮ้ยนี่มันไอติมนะไม่ใช่รถยนต์
เออ
<laughs> รถใหม่รถใหม่
นิดนึงค่ะรถนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็ รถใหม่ <laughs> รถใหม่ใหม่ผม
อ่า
รสชาติใหม่กับน้องใหม่นะ ไอที่แซ่บสุดผมว่าเดี๋ยวเป็นน้องใหม่เนี่ยแหละ นะ
พี่อนันดาครับกี่ปีแล้วครับที่เป็นพรีเซนเตอร์ไหม
สามฮะสามนี่เขาปีที่สามแล้วก็ ปีแรกใครนะชมพู่
อืม
ปีสองยาย่าปีสามใหม่โอ้
อืม
ปีต่อไปคาดหวังให้เป็นพี่โดนัทป่ะคะ
ปีสี่จะเป็นใคร <laughs>
ได้ก็ดีเนาะพี่เนาะ
ได้ก็ดีแต่แหมโถ เฮ้ยอันนี้มันเป็นแบบเราออกมาแล้วแบบ ไม่ผิดไงเพราะเราก็บอกเฮ้ยเป็นงานเป็นงานแหม แมกนัมคิงก็ต้องมีแมกนัมควีนอะไรอย่างเงี้ยกลับบ้านไปก็แบบเฮ้ยทำงานเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
มีไปแก้ตัวอะไรกันขนาดนั้น
ไม่หรอกไม่หรอกไม่อะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว
อย่างล่าสุดเห็นควงกันไปเวียดนามมาค่ะเป็นไงบ้างคะทริปนี้
ใช่สงกรานต์ไปเวียดนามมาก็เอางานไปทำด้วยฮะ
ค่ะ
ตัวเขาก็เอางานบทเขาไปทำส่วนผมก็มีงานออฟฟิศเยอะแยะที่จะต้องเขียนอะไรเงี้ยก็เลยอยากหาที่เงียบๆก็ไปอยู่แบบเหมือนไปเที่ยวโรงแรมอะ
อืม อืม อ่า
อะไรประมาณนี้
ได้มีโอกาสสวีทบ้างครับ
คือปกติก็ มั้งไม่รู้ก็คือไม่มันไม่ได้แบบ มีความจงใจว่าจะไปสวีทหรืออะไรเงี้ยบางทีมันก็ ไม่รู้อ่ะคือมันไม่ได้คิดถึงเรื่องพวกนี้ใน ต้องถามคนอื่นนะว่าเขาเห็นเราอยู่ด้วยกันแล้วเป็นยังไงฮะ
อันนี้เป็นไอเดียใครครับที่ไปเวียดนาม
อืม
เรื่องเที่ยวส่วนมากเป็นของเขาอ่ะ เพราะโดเขาเป็นคนชอบเที่ยว
มีกิจกรรมอะไรบ้างครับหวานขนาดไหนไปกินเฝอถ้วยเดียวกันไหม
<laughs> โอ้ยพวกเราเป็นแบบพวกกินจุมากก็คือมันไม่มีแบ่งกันหรอกฮะ
อืม
<laughs> จะสั่ง ก็ได้ไปเที่ยวกินนอนกินนอนกินนอนแล้วก็ทำงานแค่นั้นแหละฮะ
มีเซอร์ไพรส์อะไรกันไหมคะสองคนเป็นสงกรานต์ด้วยเนาะคุณ
มีซ้อนมอเตอร์
ไม่มีฮะรอบนี้คือแค่ คือเราคุยกันไว้ว่าคือขอพักจริงๆ
อืม
คือใครจะไปทำอะไรก็ไปอะไรอย่างเงี้ยคือตัวใครตัวมันอะไรอย่างเงี้ย
อา อา
คือเราก็ไม่ต้องมาจิกกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเธออยากจะเขียนอะไรก็เขียนไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมาอยู่ข้างๆก็ได้ส่วนผมก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมๆ อืม
มีซ้อนมอเตอร์ไซค์พาเที่ยวชมวิวเมืองเวียดนามอย่างนี้ไหม
รอบนี้มีที่ฮานอยฮะนิดหน่อยก็ขี่เราก็เคยคุยกันตั้งแต่ รอบแรกที่ไปด้วยกันว่าอยากจะเช่ามอไซค์
อืม
ก็ หวาดเสียวมากแต่ก็
รอบนี้ไม่มีเหมือนอย่างรอบที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> สนุกดีฮะ ไม่มีฮะไม่มี <laughs> รอบที่แล้ว โอ้ย <laughs> หัวใจจะวายรอบที่แล้ว
เออ
ไม่ได้กลัว เขาหรือกลัวอะไรข่าวอะไรอย่างงี้นะคือกลัวแม่
อืม อืม
<laughs> เราแบบพอแบบมอไซค์ล้มไปนี่เราแบบโอ้เห็นหน้าแม่ลอยมาก่อนเลยคนแรกแบบตายแล้ว กูตายแน่นอน
ทำไมคราวนี้คุณแม่ยอมให้ไป
ทริปนี้
<laughs> อะไรฮะ
ทำไมคราวนี้คุณแม่ยอมไม่สอน
อ๋อไม่คือ เราไปเที่ยวก็จริงแต่เราก็ไปทำงานด้วยก็เลยแล้วมันก็ไม่ได้แบบขี่มอไซค์ใหญ่อะฮะก็คือเป็นสกูตเตอร์เล็กๆ
อืม
ทริปนี้ไปกันแบบกี่วันคะทุกคน
4-5 วันจำได้
อืม
ไปครั้งนี้นี่คิดงานใหม่ๆออกไหมคะมีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่าที่คิดออก
ไม่ ครับก็ผมต้องเขียนอยู่ฮะตอนนี้ผมเขียนโปรเจกต์ใหม่ให้ True ก็คือเรื่องต่อไปอะฮะ
อืม
หลังจาก Full House เราก็ ผมจะมีเรื่องหนึ่งที่ผมจะคั่นระหว่างเรื่องหน้าที่ผมวางไว้ให้กับไมค์กับออมอีกรอบหนึ่ง
อืม
ซึ่งไอ้เรื่องนี้ พยายามจะเปิดกล้องภายใน 3-4 เดือนข้างหน้าเนี่ยฮะ
อืม
เป็นละคร
คือผมพยายามจะกับทุกเรื่องผมพยายามจะพุชคนดูนิดหน่อยให้เจออะไรใหม่ๆบ้างคราวนี้คือผมอยากจะ ทำ format ซีรีส์ฝรั่ง คือไอ้พวกรีเมคของเกาหลีของญี่ปุ่นไต้หวันอะไรเงี้ยก็ยังทำอยู่แต่ว่า อันนี้พยายามจะให้มันเป็นรูปแบบเหมือนของฮอลลีวูดหน่อยๆของอเมริกาหน่อยก็คือจะมีวางซีซั่น2ไว้ตั้งแต่ซีซั่นแรก
ตอนนี้ไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่ไปที่
อืม
ตอนนี้บทเขียนอยู่ถึงประมาณตอนที่7ที่8ฮะแล้วก็เหลืออีก10กว่าตอนนะฮะ
มีชื่อเรื่องอะไรหรือยัง ชื่อเรื่องอะไรอ่ะ
วางไว้เป็นตุ๊กตาว่า โสดเสมอ
ชื่อเรื่องโสด
โสดเสมอฮะ
เออมองพระเอกนางเอกไว้มั่ง
ก็เป็น มีแล้วฮะแต่ก็ยังพูดไม่ได้เดี๋ยวผมจะมีทางออฟฟิศผมคงมีงานแถลงข่าวที่จะ แถลงข่าวให้เห็น line up ของปีหน้าไปเลยว่า มีเรื่องนี้คือผมกะว่าจะแถลงทีเดียว3เรื่องเลยก็คือมีเรื่องที่เขียนอยู่นี่ มีเรื่องที่วางไว้กับให้ไมค์กับออมแล้วก็
อืม
อันนั้นก็คือมาจากการที่แฟนคลับเขาแบบเรียกร้องก็เลยผมก็อันนั้นทำเพื่อแฟนคลับแล้วก็มีเรื่องที่3ที่วางไว้แล้วเหมือนกันฮะ
อืม
พี่โดมีส่วนช่วยเยอะไหมครับ
งานค่อนข้างแน่นเนาะ
นิดหน่อยนิดหน่อย ก็ยุ่งแต่ผมก็ชอบอย่างนี้แหละชอบวุ่นวุ่นชีวิตวุ่นวุ่น พี่โด
มีส่วนช่วยเยอะไหม
ช่วยฮะคือเรื่องบทผมก็ถามเขาตลอดฮะ
อา
เขาเป็นคนแบบ เก่งเรื่องสคริปต์มาก
อืม
ถ้าเขาเครียดไหมครับเห็นว่าเขาจะแบบว่าจะเป็นผู้จัดละครด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ข่าวว่าแกจะทำละครในช่อง3นะใช่
อืมอืม
ผมก็ช่วยดูเรื่องบทแหละก็เราก็ช่วยกันตลอดนะคือ
อืม อืม
ช่วยกันหลายเรื่อง ช่วยกันหลายเรื่องแล้วยังมีแบบแอบทะเลาะแอบอะไรกันเรื่องงาน
อะไรนะ เอาทะเลาะกันปกติฮะ ครับผม
เออ
วันเว้นวันครับ เป็นปกติ เมื่อรู้สึกเมื่อวานก็ทะเลาะกันนะ
แต่ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรใช่ไหมครับพี่แบบทะเลาะกันแบบเป็นเรื่องเล็กๆ
เออ
คือถ้าคนไม่รู้จักเราก็อาจจะแบบตกใจแต่ว่าคือเราก็เป็นคนอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคนแบบ passion ทั้งคู่อะไรเงี้ยกับทั้งงานกับทั้งชีวิตอะไรเงี้ยก็
อืม
เราก็เป็นคน อีโก้กันระดับหนึ่งด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แต่เป็นเรื่องทะเลาะกันเรื่องงานแต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่แบบเรื่องส่วนตัวอะไร
คือก็แบบ ทุกอย่างในโลกฮะทะเลาะได้หมดทุกอย่างเป็นเรื่องปกติฮะ
เออ เออกลับมาคราวนี้เรียกว่าแฟนหรือยังคะ
แล้วก็ คงก็เรียกผมไม่รู้อ่ะก็คือเขาก็เรียกว่าแฟนกันแหละมั้งอะไรเงี้ยก็เพียงแต่ว่า
เออ
เราไม่ได้ จำกัดความกันเองไงนึกออกป่ะแต่ก็คือเอาเป็นว่าผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่
อืมอืม
ไปทำอะไรคนอื่นหรอก
อืมอืม
<laughs> นึกออกว่าก็คือ
ถ้าคนอื่นจะเรียกว่าแฟนก็
จะเรียกว่าแฟนเมื่อไหร่นะ
อืม
แต่เราแค่รู้สึกว่าเราพยายามจะไปช้าๆหน่อยแค่นั้นเองเพราะว่ารอบที่แล้วคือ มันก็อย่างที่รู้ก็คือเลิกกันไปแล้วก็ พอรอบนี้เราก็คุยกันว่าเราก็ไม่อยากให้มันเป็นเหมือนเดิมก็
อืม
ค่อยๆไปทุกอย่างก็ฟังกันเยอะๆคุยกันเยอะ
เรียกว่าบทเรียนจากคราวที่แล้วก็มาปรับใช้กับครั้งนี้เนาะ
ๆใช่ถูกต้องฮะก็ต้องเป็นอย่างนั้น มันก็ ถ้าทำเหมือนเดิมก็ไม่ค่อยฉลาดเนาะ
ต้องปรับกันมากขึ้นไหมอะ
ปรับฮะคือก็ต้องลดอัตรากันแหละฮะเพราะว่าบางทีผมก็อย่างที่ผมว่า เขาก็เป็นคนที่มั่นเหมือนกันนะเป็นผู้หญิงที่เก่งเขาก็เป็นคนที่แบบ มีความเชื่อของเขาแบบเขาส่วนผมก็ไม่ต่างกันฮะผมก็เป็นคนที่แบบ ทำมาแบบผมและสำเร็จแบบผมก็จะมีแบบอัตราแบบผมเหมือนกันก็บางทีมันก็ต้องลดตรงนั้นหน่อยแล้วก็ ฟังกันเยอะๆใช้ปากให้น้อยลงแล้วหูให้มากขึ้น
คนละครึ่งทาง
เออ
และใจให้มากขึ้นอะไรประมาณนี้
แต่ตอนนี้เรียกว่ารัก happy ดี
ก็ดีฮะดีฮะคือ
อืม
เราสองคนก็โตประมาณหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่ได้แบบ กุ๊กกิ๊กแบบเด็กอะเราก็คุยกันตรงตรงไปตรงมาอะไรเงี้ย
โอเคนะ
โอเค
ขอย้อนมาเรื่องงานนิดนึงค่ะรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์นะคะที่บอกว่าจะไปฉายที่สิงคโปร์
ใช่สิงคโปร์ซื้อไป
เป็นไงบ้างคะ
ก็ภูมิใจอยู่แล้วฮะที่ต่างประเทศเขาซื้อไปแต่ เรื่องออทัมมันจะค่อนข้าง คือผมยอมรับว่าเรื่องแรกนั้นเนี่ยมันอาจจะห่างคนไทยหน่อย ด้วยสไตล์อะไรเงี้ยผมยอมรับเลยว่าสไตล์มันค่อนข้างแบบ ไปทางเมืองนอกมากกว่าสไตล์บ้านเราแต่คราวนี้คือพอสิงคโปร์ซื้อไปเราก็เข้าใจได้ คือเราว่าเขาเหมาะอยู่เหมาะกับสิงคโปร์
เรื่องนี้ต้องดาราต้องไปเปิดตัวอะไรที่นู่นด้วย
เดี๋ยวเอาพี่ติ๊กไปฮะ คุยกันอยู่ฮะคุยกันอยู่
มีคาดหวังกับเรื่องอื่นๆไหมคะไม่ต้องตามไป
โอ้พอเจอ success ของไอ้ Full House ผมไม่รู้แล้วว่ามันจะทำได้ขนาดนั้นทุกเรื่องหรือเปล่านะก็คือผมคาดหวังไว้ว่ามันจะดีประมาณนึงเพราะเราก็ตัดเองดูอยู่ตลอดอะไรเงี้ยมันก็สนุก แต่พอมันมาแบบมาเรื่อง3เนี่ยผมก็ ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้วางไว้เป็นโทนเดียวกันกับ Full House จะเป็นคนละโทนเลยเรื่อง3ก็จะมาแบบ มีความทะลึ่งตึงตังหน่อยอะไรเงี้ยก็เลย ก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งฮะ